โรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ลักษณะของชุมชน เป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพที่หลากหลาย เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 277 คน มีคณะครูและบุคลากรจำนวน 17 คน ไม่มีนักการภารโรง บริหารงานโดย นางไพทิพย์ โกทัน จัดการเรียนการสอนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และบูรณาการการสอนสอดคล้องกับชุมชน ในปัจจุบันขยะเป็นปัญหาระดับประเทศ ระดับชุมชน ระดับโรงเรียน โรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ มีแนวคิดที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เกิดผล โดยไม่ใช้ทรัพยากรมากเกินไป เพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อม และให้ความรู้นักเรียนเพื่อให้เข้าใจถึงความสำคัญในการรักษาสมดุลธรรมชาติ ซึ่งมีผลต่อการทำให้สิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพดี โรงเรียนได้ส่งเสริมให้มีการจัดการขยะจากต้นทางด้วยหลัก 3R คือ Reduce การลดปริมาณการใช้ลง Reuse การนำกลับมาใช้ซ้ำ และ Recycle การนำขยะแปรรูปมาใช้ใหม่ ซึ่งเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง โรงเรียนได้ดำเนินการการจัดการขยะ ตามโครงการ Zero Waste School โรงเรียนปลอดขยะ ดังต่อไปนี้ 1. ด้านนโยบายสนับสนุนและแผนการดำเนินงาน โรงเรียนมีนโยบายบรรจุโครงการโรงเรียนปลอดขยะกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการนำข้อมูลต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนมาวิเคราะห์ โดยคณะกรรมการสถานศึกษาผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ดังนี้ เป็นสถานศึกษา สร้างการเรียนรู้ จัดการขยะต้นทาง สู่คุณภาพผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีอนาคตที่ยั่งยืน มีกระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจ โดยการประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เดินรณรงค์ให้ความรู้ จัดนิทรรศการการจัดการขยะ การคัดแยกขยะ ศึกษาดูงานแหล่งความรู้ภายนอก มีการ PLC ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนกลยุทธ์ตามนโยบายโรงเรียนปลอดขยะ มีการกำหนดโครงการ โดยมีคุณครูฮาลือทยาทองเพชร เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ และมีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง 2. กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ โรงเรียนได้นำหลักสูตรมาใช้ บูรณาการกับ 8 กลุ่มสาระ และสอดแทรกทุกรายวิชา ในการจัดการขยะที่ต้นทาง มีการจัดการเรียนรู้และพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้องตามประเภท และนำกลับมาใช้ใหม่ มีกระบวนการสร้างการรับรู้แก่ผู้เรียนตามความเหมาะสมต่อระดับการเรียนรู้ ผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และนำกลับมาใช้ประโยชน์ผ่านกิจกรรมภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จากถุงนม นักเรียนจะคัดแยกถุงนมที่ดื่มโดยล้างทำความสะอาด ตากให้แห้ง แล้วนำมาประดิษฐ์ดอกไม้ กิจกรรมส่งเสริมความรู้หน้าเสาธง กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ กิจกรรมการเดินรณรงค์ลดโลกร้อน กิจกรรมให้ความรู้ในชั่วโมงเรียน กิจกรรมให้ความรู้กับแม่ค้าในโรงเรียน และทำข้อตกลงร่วมกันในการลดขยะ กิจกรรมจัดนิทรรศการให้ความรู้โรงเรียนปลอดขยะ มีการแต่งกายด้วยชุดรีไซเคิลในโครงการโรงเรียนปลอดขยะ คุณครูทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมคิดเป็น 100% นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมคิดเป็น 100% การมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ภายนอกโรงเรียน เช่น กิจกรรมประชุมหาแนวทางในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกมอบนโยบายในการแก้ปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อมภายในจังหวัดพิษณุโลก ผู้นำชุมชนและประชาชนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียน มหาวิทยาลัยนเรศวรได้จัดอบรมการคัดแยกขยะให้กับนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1ได้มอบนโยบายและให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ นอกจากนี้ยังมีองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพสนับสนุนถังขยะให้กับโรงเรียนจำนวน 8 ถัง มูลค่า 6,520 บาท รางวัลโรงเรียนต้นแบบการดำเนินงานการจัดการขยะในระดับภูมิภาค รางวัลสถานศึกษาต้นแบบด้านการจัดการขยะมูลฝอยระดับจังหวัด รางวัลโล่เกียรติคุณระดับดี กลุ่มโรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาส ในโครงการโรงเรียนปลอดขยะระดับจังหวัด ร่วมจัดนิทรรศการโครงการขยะและสิ่งแวดล้อมของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รับรางวัลโล่เกียรติคุณด้านการจัดการขยะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1รับเกียรติบัตรจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพในการเป็นหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ในด้านการจัดการขยะ รับเกียรติบัตรเข้าร่วมจัดนิทรรศการเพื่อเป็นแบบอย่างด้านทักษะอาชีพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1เป็นต้น แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น ธนาคารขยะและบริเวณจุดต่างๆของโรงเรียน มีการให้ความรู้และแนวปฏิบัติในการรักษาสิ่งแวดล้อมและการคัดแยกขยะ ผู้เรียนเข้าถึงจุดการเรียนรู้ และสามารถลงมือปฏิบัติจริงได้ นอกจากนี้ยังมีฐานการเรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะจำนวน 9 ฐานดังนี้ 1. ฐานสิ่งประดิษฐ์จากขยะ สามารถนำขยะมาทำให้เกิดประโยชน์ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ และประดับตกแต่ง 2. ฐานเศรษฐกิจพอเพียง มีจุดให้ความรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. ฐานปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นการนำใบไม้และเศษหญ้า ซึ่งเป็นขยะอินทรีย์มาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ 4. ฐานเสวียนใบไม้ เป็นจุดที่เก็บใบไม้ เพื่อนำส่งต่อให้กับฐานปุ๋ยหมักชีวภาพ 5. ฐานน้ำหมักชีวภาพ เป็นฐานที่ให้ความรู้จากขยะต้นทาง ได้แก่ เศษผัก เศษผลไม้จากโรงอาหารและร้านค้า มาเข้าสู่กระบวนการทำเป็นปุ๋ยน้ำ เพื่อใช้ประโยชน์ในการบำรุงพืช 6. ฐานกระดาษรีไซเคิล โดยนำกระดาษที่ใช้แล้วนำกลับมารีไซเคิลใช้ได้อีกครั้ง 7. ฐานบ่อสวยน้ำใสด้วยใจรักสิ่งแวดล้อม เป็นการบำบัดน้ำเสีย 8. ธนาคารขยะสาธิตหัวใจรีไซเคิล เป็นจุดที่ให้ความรู้ เรื่องการคัดแยกขยะ และเก็บขยะไว้รอนำไปทำกิจกรรม และจำหน่ายต่อไป 9. แก้วน้ำบาร์โค้ดลดโลกร้อน เป็นการยืมแก้ว คืนแก้ว โดยการสแกนบาร์โค้ดเพื่อลดการใช้แก้วพลาสติก ถุงพลาสติก 3. การจัดการขยะด้วยวิธี 3R เส้นทางการจัดการขยะในโรงเรียนมี 4 ประเภท คือขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย ขยะอินทรีย์ที่พบในโรงเรียนคือ ใบไม้ เศษหญ้า เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ เมื่อคัดแยกแล้ว เศษผักเศษผลไม้บางส่วนนำไปเลี้ยงไส้เดือน ใบไม้เศษหญ้าจากต้นทางที่บริเวณโรงเรียน แยกไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ แล้วนำไปบำรุงต้นไม้และจำหน่าย เศษผักเศษผลไม้เศษอาหารต้นทางคือโรงอาหารและร้านค้า แยกนำไปทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วนำไปบำรุงพืชและจำหน่าย ขยะรีไซเคิลที่พบคือขวดพลาสติกขุ่น ขวดพลาสติกใส กระป๋องอลูมิเนียม กล่องลังกระดาษ ขวดแก้ว เหล็ก ต้นทางของขยะคือ ร้านค้า สหกรณ์ห้องเรียน ซึ่งเมื่อแยกแล้วนำไปประดิษฐ์เป็นสื่อการสอน เป็นของเล่นของใช้ บางส่วนที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้นำไปจำหน่ายให้กับบริษัทวงพาณิชย์ ขยะทั่วไปที่พบในโรงเรียน คือถุงนม ซองขนม ถุงพลาสติก หลอดกาแฟ ปากกา ดินสอที่ใช้แล้ว ต้นทางคือห้องเรียน ร้านค้านำมาประดิษฐ์เป็นสื่อการสอน เป็นของเล่นของใช้ บางส่วนที่เหลือรวบรวมส่งให้กับรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพ ขยะอันตรายที่พบคือ ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ กระป๋องสเปรย์ ต้นทางคือห้องเรียน ห้องการงาน ห้องประชุม คัดแยกแล้วเก็บรวบรวมไว้ส่งต่อรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพ โรงเรียนมีการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงพัฒนาเส้นทางขยะ ก่อนและหลังการดำเนินกิจกรรม มีเส้นทางการจัดการขยะ มีข้อมูลระบุตั้งแต่แหล่งกำเนิดขยะ กระบวนการจัดกิจกรรม การจัดการขยะที่ต้นทาง การคัดแยกขยะ การนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ จนถึงการจัดการขยะที่ปลายทางของโรงเรียน ดำเนินกิจกรรมการใช้ซ้ำวัสดุเหลือใช้ เช่น การซ่อมแซมโต๊ะเก้าอี้ ดำเนินกิจกรรมเพื่อนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ เช่น ปุ๋ยหมักชีวภาพ จากเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ ดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล เช่น การทำกระดาษรีไซเคิล เป็นต้น โรงเรียนมีนวัตกรรมขยะของโรงเรียน คือเครื่องร่อนมูลไส้เดือน โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้จากโรงเรียนและชุมชน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในโครงการโรงเรียนแม่ข่ายนวัตกรรมการเรียนรู้ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม นวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสเต็มในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริง นวัตกรรมการเรียนรู้ผ่าน QR Code โครงการโรงเรียนปลอดขยะ นักเรียนสามารถเรียนรู้การคัดแยกขยะ และเส้นทางการจัดการขยะด้วยตนเองได้อย่างง่ายดาย ด้วยการสแกนผ่าน QR Code โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐานการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมที่ดำเนินงานมีประสิทธิภาพและปฏิบัติจริงได้ คือนวัตกรรมรถเก็บขยะ ส่วนประกอบบางส่วนทำจากวัสดุเหลือใช้ เช่น ใบพัดปัดขยะทำจากขวดพลาสติก วงล้อรถทำจากวงล้อจักรยานยนต์เก่า โครงสร้างรถทำจากเศษเหล็กเหลือใช้จากธนาคารขยะ มีช่อง 7 และช่อง 11 ให้ความสนใจมาทำข่าวประชาสัมพันธ์ นวัตกรรมเครื่องทำเชือกจากขวด เพื่อทำเชือกมาใช้ในการเกษตร เช่น ค้างปลูกผักต่างๆ 4. ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ ผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจของประเภทขยะ การคัดแยกขยะ การนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ และการจัดการขยะที่ต้นทางได้เป็นอย่างดี โรงเรียนมีการประเมินระดับความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียนมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ และจัดการขยะได้ โรงเรียนและห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้เรียนทิ้งขยะได้ถูกต้องตามประเภทของถังขยะที่โรงเรียนจัดไว้สำหรับการคัดแยกขยะ มีมาตรการ ข้อตกลงข้อบังคับ ที่เกี่ยวกับการจัดการขยะต้นทาง เพื่อให้ผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนปฏิบัติตาม โรงเรียนมีข้อมูลแสดงปริมาณของขยะที่เกิดขึ้นทั้งหมด มีข้อมูลปริมาณขยะก่อนดำเนินการและหลังดำเนินการ และเมื่อเปรียบเทียบแล้ว ปริมาณขยะลดลงดังภาพแสดงการวิเคราะห์ข้อมูล เปรียบเทียบปริมาณขยะแต่ละประเภทปีการศึกษา 2564 กับ 2565 โรงเรียนมีแผนงานและกระบวนการจัดการขยะอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้เป็นวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียนและเป็นวัฒนธรรมขององค์กร มีการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และมีการวางระบบผู้สืบทอดงาน เพื่อให้มีกิจกรรมการจัดการขยะมีความต่อเนื่อง โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ของที่มีอยู่ในท้องถิ่น ประหยัดเรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพ พึ่งพาตนเองได้ ผู้เรียนและบุคลากรทุกคน มีความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการจัดการขยะที่ต้นทาง มีการนำเข้าข้อมูลปริมาณขยะเพื่อคำนวณก๊าซเรือนกระจก ผ่านเว็บไซต์ ระบบบริหารจัดการ และบริการสารสนเทศด้านขยะมูลฝอย มีการจัดการสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ควบคู่กิจกรรมการจัดการขยะ เช่น การรณรงค์ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ไม่เผาเพื่อลดมลพิษทางอากาศ เช่น ลดการเผาใบไม้ นำใบไม้ไปทำปุ๋ย การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การอนุรักษ์พืชพันธุ์ การดูแลรักษาระบบนิเวศ ควบคู่กับการจัดการขยะ เช่น การนำถุงนมมาเพาะต้นไม้ ทำเปลนอน การร่วมปลูกต้นไม้ เป็นต้น โรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ได้ปลูกฝังและได้ลงมือปฏิบัติการจัดการขยะในโรงเรียนตามหลัก 3R ซึ่งมีปณิธานตั้งมั่นในการพัฒนานักเรียน ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสติปัญญา ทางด้านรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนการบ่มเพาะระเบียบวินัย ความดีงามให้เกิดภายในจิตใจอยู่อย่างพอเพียง และเป็นคนดีของสังคม โดยมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถดำเนินการลดปัญหาด้านขยะ รวมถึงมีจิตใจสำนึกที่ดี ในการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งนักเรียนทุกคนได้ฝึกปฏิบัติ จนกลายเป็นวิถีที่ดีของการพัฒนาสังคม ซึ่งเกิดจากการร่วมมือของทุกๆฝ่าย และจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสังคมและส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติสืบไป
มาเถิดพวกเราโรงเรียน Watyangen พวกเรามุ่งเน้นภาคเพียรในการงาน ซื่อสัตย์สุจริตจิตตั้งปณิธาน